ดอกไม้บานเองเมื่อถึงเวลา ความดีที่สั่งสมมาเมื่อถึงเวลาก็ส่งผลเอง อย่าไปทุกข์เพราะคำพูดใคร อย่าถอดใจเพราะคำพูดคน อย่าร้อนรนเพราะคำดูหมิ่น จงขยันทำมาหากินเพื่อตัวเอง ไม่เปิดหน้าต่างห้องก็มืด ไม่เปิดสมองความคิดก็แคบ ไม่เปิดหัวใจชีวิตก็เหี่ยวเฉา ไม่เปิดอ้อมแขนก็ไร้เพื่อน ไม่เปิดรอยยิ้ม โลกก็ไม่เปิดให้เรามีสุข ความสุขไม่ใช่สิ่งสำเร็จรูป แต่มันมาจากการกระทำของคุณเอง อย่าพยายามทำคนอื่นให้เหมือนใจเรา เพราะเราก็ทำให้เหมือนใจคนอื่นไม่ได้ วิชาที่ยากและใช้เวลาเรียนมากที่สุดคือวิชาชีวิต เพราะไม่มีปิดเทอม ไม่มีวันหยุด เรียนกันจนวันตาย ที่สำคัญไม่มีหนังสือ ไม่มีสอนพิเศษ ครูที่ดีที่สุดคือความผิดพลาดและต้องเรียนรู้เอง โลกไม่ได้สอนให้เราใจร้าย แต่โลกสอนให้เรามองคนให้ขาด เพราะไม่ใช่ทุกคนที่ยิ้มให้เราจะหวังดีกับเราเสมอไป เราทำดีต่อผู้อื่น อย่าไปคาดหวังว่าผู้อื่นจะทำดีต่อเรา ถ้าเราเข้าใจข้อนี้จะได้ไม่เป็นทุกข์โดยไม่จำเป็น ลดความอยากให้เหลือน้อยที่สุด แล้วปริมาณของความสุขมันจะเพิ่มมากขึ้นมาเอง ถ้าเจออะไรที่มันเลวร้าย ให้คิดซะว่าโลกได้สอนบทเรียนชีวิตให้แก่เรา คนที่คิดเชิงบวก จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ คนที่คิดมาก จินตนาการมากกว่าสิ่งที่ตัวเองรู้ คนที่คิดจริงจัง ความจริงมาก่อนจินตนาการเสมอ คนที่ไม่รู้จักคิด เป็นคนที่ไม่มีจินตนาการและโง่ ทรัพย์สินภายนอกหาไว้ มีโอกาสได้ใช้เพียงมีลมหายใจ ทรัพย์สินภายในสร้างไว้ ใช้ได้ตลอดไปทุกภพทุกชาติ ในช่วงวัยที่แข็งแรงอยู่ อย่าให้หมดเปลืองไปกับเรื่องราวที่ไร้สาระ การมอบสิ่งที่ดีๆให้แก่กันในยามเช้า เป็นพลังงานความโชคดีบางอย่าง ทั้งผู้ให้และผู้รับ พยายามครั้งที่หนึ่งร้อย ยังดีกว่าท้อถอยทั้งที่ยังไม่ได้ทำ รู้จักพอจะเป็นสุข รู้จักหยุดจะปลอดภัย รู้จักให้จะร่ำรวย รู้จักช่วยจะได้ดี ชีวิตคนเราจะหาเงินได้มากเท่าไหร่ ก็กินได้เท่าที่อิ่ม จะติฉินนินทาคนเท่าไหร่ ตัวเราเองก็ไม่ได้ดีกว่าใคร จะขยันได้มากเท่าไหร่ พอเหนื่อยก็ต้องนอนพักผ่อน จะอ่อนแอสักเท่าไหร่ ก็ต้องการกำลังใจ จะมีคนรักมากสักแค่ไหน คนที่จริงใจที่สุดก็คือตัวเราเอง
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมคลิปของมัดค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆของมัดออกมาให้ชมกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ